อ่ะสลับสลับสลับ
ไปเลย เดี๋ยวผมมาอีกรอบผม
พี่ห้องอ่อนได้ละ
ฮะเข้ามายัง
ผมจะไปลองปรับภาพสูงกัน
ได้ละได้ละ
อ่ะให้สิบสองกดก็ได้
เมื่อกี้ห้องมันเต็ม
อ่า รอกดเลย
ไปลุยเลยลุยเลย texture ปรับแค่ texture ก็พอแล้วพี่ ปากกลางพอ เชื่อ
<coughs> นี่อย่างจี้เมื่อกี้
ดู ปรับได้เลยด้วยว่าในเกม ไม่ต้องออก
ยิงที่ไม่ยิงเลยเว้ยสัส
อุ้ยฟันไม่ตายอ่ะ <laughs> ไอ้ดิดไอ้ดิด โหลากเป้ามาทันกูเลยเนาะขนาดมุมฉีกออกมาเนี่ย โอ้โห อย่างนี้เนาะ
เอ้ยมันยังหนักของพี่ห้าดาวอ่ะ
โยกโคตรไวอ่ะพี่บอกเลย โยกไวมากอ่ะปุ๊บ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 ในมุมมันอ่ะ
มี item อะไรหรือเปล่าวะในเว็บ
<laughs> มันวิ่งไม่เกินนั้นหรอก
พ่อเขียน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละถือปืนโยกไม่ได้อย่างเงี้ย ยิ่งเป็นพวกปืนตระกูลในพวกอาร์คพวกเอสซีพวกไออะไรเนี่ยไม่ได้เลย พิมพ์แดดอย่างเงี้ย อันนี้พี่ไปถ่ายมาแล้วเนี่ย สุนหมดเว้ย ลืมไปว่าชักพกได้ เกิดดิทำไมไม่เกิด เชี่ย เยอะป่ะ
แม่นจังวะเอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาพี่เอฟซี
เดี๋ยวพี่พี่จะอัดให้ดูตอนที่มันโยกอ่ะ
คิวโคตรไวอ่ะแบบเดียวห้าสิบละ สามนาที
กระสุนหมดไอ้เอ้ยอดเลย